เรื่องย่อละครเรื่องหวานรักต้องห้าม อี พี ที่ ห้า ออกอากาศวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง สาม กด สามสิบสาม สรรรับบทโดยดอมเหตระกูล ไปคุยกับคธา ที่รับบทโดยไมกี้ปณิธาน ว่าไม่ให้ต่อต้านบริษัทของเคท ซึ่งรับบทโดยมาช่าวัฒนพานิช แต่คธายึดอุดมการณ์ของตัวเอง ขณะที่ลิน รับบทโดยแมทภีรนีย์ ไม่อยากให้คธาเป็นเครื่องมือ ก็เลยตัดสินใจตัดการติดต่อกับคธา แต่คธาไม่ยอมตามมาอ้อนวอนและให้ลินช่วยเป็นกระบอกเสียงต่อต้านเอสพลาซ่าอีก ลินใจอ่อนยอมช่วย งานประชุมกรรมาธิการเพื่อยุติปัญหาข้อขัดแย้งระหว่างเอสพลาซ่าและชุมชน โดยมีคธาเป็นตัวตั้งตัวตี เคทไม่อยากทะเลาะกับลูกชาย จึงยอมออมชอมแก้ไขปัญหาร่วมกัน คธาดีใจมากที่แม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าธุรกิจ แต่เคทก็ต้องขัดใจเมื่อเห็นความสนิทสนมของลินกับคธา บอกให้สรรไปช่วยจัดการกับลินให้ด้วย ติดตามรับชมหวานรักต้องห้ามออกอากาศทุกวันจันทร์และวันอังคาร เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง สาม กด สามสิบสาม